ที่มาจนถึงวันนี้ มีอะไรบ้างครับที่ท่านอยากจะทำและยังไม่ได้ทำมีไหมครับ
ไม่มีอาตมาว่าอาตมาทำหมดแล้วเป็นแต่เพียงว่าทำซ้ำทำซาก ทำเพื่อที่จะให้คนพัฒนาขึ้น
ครับ
แม้แต่การบรรยายธรรมะ มีอยู่บ้างในแนวลึกที่อาตมายังไม่ได้พูดออกไปยังไม่ได้เขียนออกไป ก็เลยยังคิดอยู่ว่าอาตมาอายุมากขึ้นคงจะต้องเขียนหนังสือมากขึ้น
ครับ
เขียนในสิ่งที่มันยากที่จะบรรยายเป็นภาษาต้องใช้ concentrate มากเลยเพราะว่ามันบรรยายนามธรรมมาเป็น
อืม
สื่อออกมาเป็นภาษาซึ่งมันไม่มีภาษาเรียกแล้วเหมือนกับยังกบกับปลาอยู่ในน้ำ
อืม
กับกบอยู่บนบกเนี่ย ปลามันไม่เห็นอะไรบนบก
ครับ
แล้วเราก็พยายามเห็นและรู้สิ่งเป็นสิ่งนามธรรมด้วยอยู่ในน้ำเนี่ยเพื่อที่จะให้พูดว่าเมื่อก็ยังกบเนี่ยไปเห็นมาแล้วจะเอามาพูดให้ปลาฟัง
อืม
จะทำยังไงให้ปลารู้เนี่ยยากมาก
อืม
กบไปเห็นแล้วบนบกบน แผ่นดินนี่มันมีอะไรเยอะมากกว่าอยู่ในน้ำก็จะต้องพูดให้ปลาฟังทำยังไงมันยากตรงนั้น
ครับ ก็ต้องไปพูดกับปลาด้วยกัน จะได้ไม่ต้องลำบากใจ
มันก็พูดให้ปลา
ปลาก็พูดกับปลากบก็พูดกับกบ
ให้มี ก็ให้เขา
อ่า
เจริญขึ้นมาเป็นกบบางทีไม่งั้นก็จมอยู่แต่ในน้ำ
ครับ ครับ ครับครับ
ไม่เจริญเป็นกบสักที
ที่ท่านคิดว่าจะมีอย่างโพธิรักษ์1โพธิรักษ์2 3 4 5มีหรือเปล่า
มันไม่มีหรอก แต่ความเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมันต้องมีต่อไปเหมือนกับพระพุทธเจ้านี่มีองค์เดียว
อืม
ท่านปรินิพพานไปแล้วก็สงฆ์ทั้งหลายแหล่นี่แหละก็นำพาศาสนาไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการของพระพุทธเจ้าถ่ายทอดให้ศาสนาสืบได้นี่ก็คือ ตราไว้เป็นธรรมวินัย1
อืม
2ให้สงฆ์นี่ศึกษาธรรมวินัยให้ได้แล้วให้อยู่รวมกันเป็นสงฆ์
อืม
อย่าให้แตกนิกายอย่าให้แยกกัน ให้เป็นสามัคคี ท่านก็สอนเอาไว้คนนี้มีจริตอย่างนี้สอนไว้องค์นี้รับอย่างนี้ไว้องค์นี้รับอย่างนี้ไว้ อิสีติสาวกของพระพุทธองค์ก็รับไว้คนละสัตว์คนละส่วนรวมแล้วอิสีติสาวกทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
รวมแล้วคือพระพุทธเจ้า
ครับ
แต่แต่ละองค์ไม่สามารถจะรับเอาทั้งหมดของพระเจ้ามาไว้ที่องค์เดียวได้
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่เลยเป็นอฐานะทำไม่ได้
อืม
ชั้นเดียวกันอาตมาไม่ใช่คุยตัว แต่ละองค์นี่จะรับเอาอาตมาไปเป็นอาตมาเป็นโพธิรักษ์2โพธิรักษ์3 ไม่ได้แต่อาตมาก็พยายามให้องค์นี้องค์นี้องค์นี้รับไว้ทั้งหมดเท่าที่จะทำได้ให้ได้มากที่สุด
ก็ไม่ได้ ครับ ครับ
ทั้งฆราวาสด้วยรวมแม้แต่ฆราวาสก็เป็นอิสีติสาวกด้วยอย่างของพระพุทธเจ้านะนี่อย่าหาว่าอาตมาล้อเลียนพระพุทธเจ้าไปยกตัวเท่าเทียมท่านพระพุทธเจ้าไม่ใช่แต่ทำนัยยะเดียวกันแบบเดียวกัน
อืม ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นคนเขาก็คิดเหมือนกันว่าโอ้ยโพธิรักษ์ตายแล้วทุกอย่างก็หมดเหมือนอาจารย์ได้หลายทั้งหลายแหละ
ครับ
อาจารย์ทั้งหลายเพราะอาจารย์ตายพวกนี้ก็ฝ่อไม่มีอะไรหรอกไม่ใช่
อืม แต่ความจริงคำนี้ก็ไม่ใช่หมายถึงโพธิรักษ์ว่าโพธิรักษ์แต่โพธิรักษ์ในลักษณะของสิ่งที่เรียนรู้ตรงนี้
ใช่ ใช่
จะมีสืบต่อไปไหมครับ
แน่นอน
ครับ
แน่นอนเท่าที่เป็นไปได้
ครับ อ่า
เท่าที่ทั้งผู้รับผู้ให้อาตมาให้ก็พยายามที่สุดผู้รับก็พยายามที่จะรับที่สุดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับ ครับ ท่านคิดว่าจะอยู่ไปอีกกี่ปีเพื่อสืบทอดงานตรงนี้
โอ้โห ถ้าอาตมาอยู่ได้อีก 200 ปีก็ดีที่
เพราะยังหนุ่มๆอยู่นะตอนไป ครับ
ถ้าคิดว่าจะอยู่ไปกี่ปีอาตมาคิดได้ก็ดี กำหนดได้ก็ดีที่อาตมาก็อยากจะอยู่ไปจน
ครับ
กี่ปีก็ดีสิก็คนก็อยากให้อยู่ถึง100
ครับ
ปีเหมือนกันเนี่ยอาตมาก็ว่าถ้า100 ปีถ้าแข็งแรงอย่างนี้เอาแต่ถ้า100 ปีแล้วก็โอ้โหตาก็ไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยินแล้วก็งมงาหลา ก็ไม่เอาเหมือนกันทำงานไม่ได้
ฟังดูรู้สึกท่านจะรู้วันซะแล้วนะ
ไม่ใช่รู้วันอาตมาไม่บังอาจไปพูดถึงอย่างนั้นหรอก
ครับ
แต่ว่าก็พยายามด้วยอิทธิบาทนะพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ก็ใช้อิทธิบาทพยายามโดยจริงนะเจตนาจริงอาตมา
อืม ครับ
หนึ่งอยากจะพิสูจน์ธรรมะพระพุทธเจ้าต่อไปอีก
อืม
ว่าที่อาตมาเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาสอนกันเนี่ยแนะนำกันไปเนี่ยแล้วก็รับกันไปได้คนละขนาดนี้เนี่ย ถ้าอีก10 ปีนี่มาแล้ว
ครับ
ถ้าอีก20 ปีก็มาแล้วอีก30 ปีนี่ก็มาแล้วอาตมาทำงานศาสนามาอาตมาบวชมา30 ปี
ครับ
30 ปีก็ได้ขนาดนี้ถ้าอาตมาจะทำไปอีกแล้วก็ดูไปอีกมีอัตราการก้าวหน้าได้ผลการก้าวหน้าว่าสังคมที่มีศาสนาเป็นแกนชีวิตเนี่ย
อืม
มันจะเป็นอย่างไรเนี่ยอาตมาเห็นต่าง10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วอาตมาเห็นต่างสังคมที่มีศาสนานี่ต่างมาถึงวันนี้อาตมาว่าโอ้โหมันทันสมัยมากขึ้นทันสมัยจนกระทั่งหลายคนที่มองแล้วว่ามันควรจะต้องเอาสังคมอย่างนี้ไปใช้เอาสังคมอย่างนี้ไปใช้ถึงขนาดนี้อาตมาว่านะอาจจะเข้าข้างตัวเล็กๆข้างตัวนิดหน่อย
อืมครับ ครับ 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 ครับ
เนี่ยมันอย่างนี้แล้วอาตมาก็ว่าถ้าอาตมาอยู่ไปอีกสัก20 ปี30 ปี40 ปี
ครับ
อาตมาก็จะได้ดูสิ่งเหล่านี้นั่นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอาตมาก็จะได้ถ่ายทอดสิ่งที่อาตมา
อืม
ควรจะถ่ายทอดเพราะแนวลึก ยังมีอยู่อีกเยอะเลยแนวลึกที่อาตมายังบอกออกไปไม่หมด
ครับ ครับ สุดท้ายนี้อยากจะ ให้ท่านได้ช่วยแนะนำว่าทำอย่างไรคนเราจะมีความสมบูรณ์ ไม่เป็นภาระต่อคนอื่น สามารถพึ่งตนเองได้และการช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย ตรงนี้จะทำอย่างไร
โอ้วิเศษเนาะคำถามนี้วิเศษจริงๆ
ครับ
อย่าหาว่าอาตมานี่หลงศาสนาพุทธเลยนะ ไม่ต้องหาอะไรอยากหาก็หา รับไปดื้อๆเลยว่าเราหลงศาสนาพุทธก็ได้เขาว่าอาตมาหลงศาสนาพุทธก็ได้ ศาสนาพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นศาสนาที่สอนให้คน มีอาตมาสรุปแล้วได้7 ส
ครับ
ศาสนาพุทธเจ้านี่สอนให้คนนี้ได้7 ส 1สุข
ครับ
2สูง สูง3สร้างสรรค์
อืม
4เสียสละ
ครับ
5สมบัติ6ศูนย์ 7 สมบูรณ์
อืม
7 สอ สุขคืออย่างไร ศาสนาพุทธที่สอนให้คนพ้นทุกข์ก็คือสุข
ครับ
แต่ว่าพ้นทุกข์ของพระเจ้านี่ไม่ได้ทุกข์อย่างโลกียะ ทุกข์อย่างโลกียะอยากได้เงิน
อืม
วิ่งเต้นหาเงินได้เงินมา สมใจบำเรอกิเลส
ครับ
แล้วก็สุขนี่เป็นสุขโลกียะ
ครับ
สุขโลกียะเป็นอย่างนี้ไม่เที่ยงแล้วก็ต้องต่อสู้ต้องวนเวียนอยู่งี้ในวัฏสงสารไม่มีเลิกอยากได้กินของอร่อย
อืม
อยากได้กินไอ้นี่แหละ อยากได้กินพาย ไปซื้อพายมากินอยากได้กินพิซซ่านี่หลงเดี๋ยวนี้เลอะนะพิซซ่านี่คือเศษอาหารของคนของเมืองนอกเขา อยากกินพิซซ่าแต่กินพิซซ่าโอ้โหชื่นใจอร่อยสุขอย่างนี้เป็นต้น บำเรอกิเลสและสุขนี่สุขโลกี ส่วนสุขของพระพุทธเจ้านั้นลึกซึ้งและสูงและวิเศษสุขและถาวรด้วยไม่และเที่ยงแท้ด้วยสุขของพระเจ้าเนี่ยถาวรด้วยถ้าถึงที่สุดแล้วถาวรไม่กลับกำเริบอย่างที่ว่า สุขของพระเจ้าคือรสอยากกินพิซซ่าศึกษากิเลสใช่ไหมโง่ใช่ไหมไปหลงจะกินพิซซ่า ศึกษาสมุทัยไอ้กิเลสตัวนี้ถูกหลอกมาอย่างไรกินไอ้อื่นแทนได้ไหมกินข้าวแทนได้ไหมพิซซ่าก็คือแป้งก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วแต่ ศึกษา รู้จักแยกแยะจนกระทั่งถึง ความลึกซึ้งของเวทนาในเวทนา จนเข้าใจถึงกิเลสตัณหาต่างๆนานาอัสสาทะรสอร่อยของโลกอย่างที่อาตมาอธิบายตอนต้น จนกระทั่งละรสได้จริง หมดรสอร่อย หมดอัสสาทะไม่มีสุขไม่มีทุกข์ อย่างนี้สงบจากกิเลสความสุขจากหมดจากกิเลสนี่เป็นความสุขที่วิเศษ
ครับ
นี่คนคนนี้เมื่อไม่ติดจะต้องไปได้ยศจะต้องไปได้เงินจะต้องไปเต้นแรงเต้นกาจะต้องไปโน่นนี่ ความจำเป็นส่วนตัวก็ลดลงลดลงลดลงก็ไม่ต้องเห็นแก่ตัวผู้ปฏิบัติอย่างนี้แหละเป็นความเจริญเป็นความประเสริฐเป็นคนสูง
อืม
สูงคนเคารพนับถือคนไปกราบไหว้คนมีเงินแสนล้าน คนมีเงินหมื่นล้านแสนล้านไปกราบไหว้ไม่ประหลาดหรอกนะแต่ไปกราบไหว้คนไม่มีเงินสักบาท
ครับ
คนจน คนไม่มีเงิน กราบคนไม่มีเงินนี่มันประหลาดกว่านะแล้วมันน่าบูชาทำไมเขาไปกราบมันต้องมีอะไรอื่นที่ดีกว่าเงินแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้น คนที่สูงโดยคุณธรรม สูงด้วยความดีงามสูงด้วยการเสียสละสูงด้วยความไม่มีกิเลสเนี่ยคนสูงอย่างนี้เป็นคนสูงจริง
ครับ
เป็นคนสูงวิเศษที่นี่ในศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่สอนให้คนขยันทำใดวินัยใดเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านทำนั้นวินัยนั้นไม่ใช่ของเราตถาคต
ครับ
ธรรมะของพระเจ้านี่ขยันสอนให้คนขยันขยันก็สร้างสรรค์ทำงานโลกวิทูรู้จักโลกรู้จัก สังคมรู้จักมนุษยชาติ บัดนี้เวลากำลังล่วงไปล่วงไปกายกรรมวจีกรรมที่ดีกว่านี้ยังมีเอกเธอทำอะไรอยู่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้จักกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นแหละเป็นประธานอยู่แล้วเพราะงั้นสร้างสรรค์ ทำงานทำการสังกัปปะวาจากรรมมันตะอาชีวะนี่เป็นกรรมกริยาทั้งนั้นเลยเป็นการงานทั้งนั้นเลยทั้งอาชีพด้วยสร้างสรรค์
ครับ
รู้จักเศรษฐกิจสังคมเศรษฐศาสตร์สังคมอะไรเป็น demand เป็นอะไรเป็น supply รู้จักเพราะฉะนั้นจะสร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็น
ครับ
demand ที่เป็นสัจจะ
ครับ
ไม่ไปสร้างในสิ่งที่เป็น demand ที่เลอะเทอะ
อืม ครับ
มอมเมากันเยอะแยะเลยอย่างนี้เป็นต้นสร้างสรรค์จึงเป็นคนที่มีคุณค่า
ครับ อ่า
และเป็นคนมักน้อยสันโดษ เป็นคนไม่เอามากสร้างมากๆแต่ตนเองไม่เอาเลยหรือเอาน้อย
ตามครับ
สร้างแล้วก็สละให้คนอื่นมากเสียสละ
ครับ
ให้คนอื่นมากมากมากคนนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น
อืม
ตนเองพึ่งตนเองได้เพราะตนเองก็กินเหลือกินเหลือใช้เพราะเป็นคนมักน้อยเป็นคนกินน้อยใช้น้อยเป็นคนไม่ได้หลงโลกเขามอมเมาอะไรอะไรไม่ไปหลงตามที่เขาโปรโมทตอนเขาโฆษณาเขามอมเมาอะไรมาไม่ไปหลงไปติดเป็นคนพอ
ครับ
อยู่อย่างเข้าใจ เหตุปัจจัยเข้าใจปัจจัยชีวิตไม่เปลืองไม่ผลาญเป็นคนเสียสละสร้างสรรค์เสียสละเป็นคนที่
อืม
มีสมบัติ
ครับ
สมบัตินี่สำคัญ สมบัติของมนุษย์คืออะไร ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง สมบัติของมนุษย์คือสมรรถนะ กับความขยัน
อืม
เพราะฉะนั้นใครมีสมรรถนะมีความสามารถทางความรู้ความสามารถอยู่กับตัวเราใครปล้นไม่ได้เลยสมบัติอันนี้
ครับ อืม ครับ
ขยันเมื่อไร เป็นผลผลิตเป็นแรงงานเป็นสิ่งที่เกิดทันที
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสร้างขึ้นมาได้สมรรถนะที่สร้างขึ้นมาได้ทันทีก็ให้ไปเลย
ก็เป็นสมบัติอืม
เพราะฉะนั้นก็มีอยู่ตลอดเวลาถ้าความขยันยังมีสมรรถนะยังไม่สูญไปจากตัวเองคนคนนี้มีสมบัติอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนนี้จะรวย รวยคืออะไรคนนี้รวยคือนอกจากสร้างนอกจากเป็นคนที่มีสมรรถนะแล้วก็ขยันแล้วเสียสละ คนได้ให้เขานี่คือคนรวย
ครับ
คนที่เอาของเขามานี่คือคนจนคนไม่รู้จักเต็มคนไม่รู้จักพอมีร้อยล้านก็ยังไม่พอหมื่นล้านก็ยังไม่พอแสนล้านก็ยังไม่พอไอ้คนนี้จนสะบัดเลยเนี่ย
อืม ครับ
จนแม่ขออภัยนะจนจิ๊บหายเลยคนนี้เนี่ยมีแสนล้านเนี่ย
อืม
ยังไม่หยุดเลยเนี่ย
อืม
นี่ศิลปะชนิดหนึ่งวิธีพูด
อืมอืม
คนนี้มีแสนล้านยังไม่พอนี่โอ้โหไอ้นี่คนนี้มันจนจิ๊บหายเลยคนนี้ อะไรกันไม่รู้จักหยุดจะพอเลยเนี่ยมีตั้งแสนล้านยังไม่พอแต่คนที่ไม่มีเลยในตัวเอง
ก็ยังให้อ่า
มั่นใจในสมรรถนะของตัวเองมั่นใจในความขยันของตัวเองและคนคนนี้ก็สร้างสรรค์แล้วก็ให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลาคนได้ให้คนเนี่ยแหละคือคนรวย
อืม ครับ
คนที่เอาแต่ของเขานี่คือคนจน
ก็บอกยิ่งให้ยิ่งมีมาก
ใช่ยิ่งให้ยิ่งเป็นคนรวยถ้าไปคิดในแง่ของธรรมะและเป็นวิบากของเขาเป็นกุศลวิบากของเขาที่เขาสั่งสมเอาไว้ชาตินี้ชาติหน้าชาติโน้นโอ้โหนี่เป็นสมบัติของเขามันฝากธนาคารเขายิ่งให้เขาก็ยิ่งความได้ของเขาเขาได้เพราะเขาได้ให้
ครับ อืม ครับ
คนที่ให้เขานั่นแหละคือคนได้
ครับ
คนที่เอาของเขาเนี่ยคือคนไม่ได้อะไรคือคนที่เป็นโลภมากคือคนที่เห็นแก่ตัว
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนี่ต้องเข้าใจสัจจะพวกนี้เพราะคนนี้ก็สั่งสมสมบัติรู้จักสมบัติที่เป็นโลกุตระรู้จักสมบัติที่ดี
อืม ครับ
สุดท้ายศูนย์
อืม
คนรู้จักศูนย์ ไอ้ตัวนี้ขออภัยเถอะอธิบายณที่นี้ในเวลาสั้นๆนี่คงไม่ได้ซะแล้วคำว่าศูนย์นี่เป็นสิ่งวิเศษที่สุด
ครับ อืม
สุญญตารู้จักทุกอย่างเลยตั้งแต่วัตถุจนกระทั่งถึงนามธรรมนามธรรมนี่แหละเป็นตัวสุดท้ายจะต้องมีสุญญตานี่อัตโตสุญญโต
ครับ
วิตโต อะไรพวกนี้
ครับ
ซึ่งจะต้องเข้าใจพวกนี้อย่างสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าคนไหนถึงศูนย์ คนนี้แหละประเสริฐสมบูรณ์ทำทุกอย่างใน6
ครับ
สอนี้ให้สมบูรณ์ให้เรียบร้อยเพราะสรุปแล้วคนถ้าสอนถ้าแนะนำหรือว่าถ้าเรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วจะเป็นคนที่ตนเองเป็นคนมีสมรรถนะเป็นคนมีความสามารถเป็นคนมีความรู้ทั้งโลกีและโลกุตระ
อืม
เพราะฉะนั้นจะเข้าใจในโลกีรู้จัก demand ของโลกี supply ของให้โลกีอย่างถูกสัดส่วนและถูกความจำเป็นทุกวันนี้จำเป็นอะไรทำก็
อืม
supply ให้ถูกสภาวะนั้นอย่างแท้จริง
ครับ
เพราะคนคนนี้จึงมีคุณค่าประโยชน์อยู่แล้วตัวเองก็เป็นคนพึ่งตนเองได้ สอนให้คนอื่นให้พึ่งตนเองได้ด้วย แล้วก็ช่วยคนอื่นจนคนอื่นมาพึ่งเราได้ด้วยเราก็ให้แก่เขาพึ่งได้
ครับ
พึ่งตนเองได้ สังคมเป็นอย่างนี้มาไปตลอดถ้าไปตามสัจจะที่อาตมาพูดคร่าวๆนี้
ครับ ครับ
นี่แหละเป็นสิ่งพิเศษสุดเพราะจะทำอย่างไร
ครับผม อืม
ที่ถามมา
ครับ
ศึกษาศาสนาพุทธให้ท่องแท้ให้แจ้งจริงแล้วประพฤติปฏิบัติให้ได้มรรคผลของศาสนาพุทธ
ครับ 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 ครับ
ยอดเยี่ยม
รายการเวทีชาวบ้านวันนี้ก็ต้อง กราบนมัสการ ท่านโพธิรักษ์เป็นอย่างยิ่งที่ได้
อ้าวเจริญธรรมเจริญ
ให้โอกาส มาบันทึกรายการเกี่ยวกับการเลือกทางเดินชีวิตของท่าน ซึ่งตรงนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่ออนุชนรุ่นหลังต่อไปขอนมัสการครับ
เจริญธรรม
ดับวนวี